ถ้าหากจะพูดถึงแบรนด์ไทยที่สามารถไปทำตลาดในต่างประเทศได้แล้วแล้วก็เชื่อว่าคงจะมีอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ แต่วันนี้หากเราจะพูดถึงแบรนด์ไทยที่ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงและสามารถทำตลาดในยุโรปได้อย่างแข็งแรงแล้วแล้วก็อาจจะเหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่แบรนด์ และในวันนี้นะครับ Wealthy Thai เราจะพาไปรู้จักกับบริษัทที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ไทยเพียงไม่กี่แบรนด์ที่สามารถไปมีความสำเร็จในตลาดยุโรปและไม่เพียงแค่นั้นนะครับยังสามารถพังงาดขึ้นไปสู่เวทีระดับโลกในหลายๆรายการได้แล้วอีกด้วยครับบริษัทที่ว่านั้นนะครับคือบริษัท YSS ประเทศไทยจำกัดมหาชนที่มีผลิตภัณฑ์เด่นคือระบบ Suspension หรือที่พวกเรารู้จักคุ้นชินกันกับคำว่าระบบโช้คอัพนั่นเองครับและในวันนี้ครับ YSS เองก็กำลังก้าวเข้ามาสู่การเป็น IPO น้องใหม่ป้ายแดงที่พกพาความสำเร็จที่น่าสนใจมากมายในฐานะที่เป็นแบรนด์ไทยซึ่งสามารถขึ้นไปแข่งขันกับโช้คอัพแบรนด์ระดับโลกและยังสามารถไปทำตลาดอยู่ในประเทศบ้านเขาได้รับการยอมรับอย่างมากมายอีกด้วย Wealthy Thai จะพาคุณไปรู้จักกับ YSS ทั้งในส่วนของความน่าสนใจ ความสำเร็จ และก้าวใหม่ของ YSS ในวันนี้ในฐานะของการเป็นบริษัทมหาชนครับ อย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะครับว่า YSS วันนี้กำลังจะก้าวเข้ามาสู่การเป็น IPO น้องใหม่ป้ายแดงในเซ็ตนะครับ แต่แบรนด์ YSS นั้นความจริงแล้วอยู่ในตลาดมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว และมีประวัติที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว วันนี้เราจะไปพบความน่าสนใจของ YSS กันครับ โดยเริ่มต้นนั้นนะครับ บริษัทได้ผลิตโช้คอัพจักรยานยนต์ภายใต้แบรนด์ YSS มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ และได้มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งการขยายฐานการผลิตให้เพิ่มมากขึ้น จนสามารถส่งออกไปขายในระดับภูมิภาคได้ ด้วยคุณภาพเทคโนโลยี และนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ซึ่งมาจากทีมวิจัยทั้งในไทยและต่างประเทศ จนได้รับมาตรฐาน เอ บี อี จากประเทศเยอรมนี เป็นตัวการันตีคุณภาพทำให้ YSS สามารถบุกเข้าไปทำตลาดในยุโรปได้ในที่สุดครับ แต่ YSS นะครับไม่ได้ตั้งเป้าเพียงแค่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนโช้คอัพจักรยานยนต์และรถยนต์ที่มีมาตรฐานสูงเพียงเท่านั้นนะครับ YSS ต้องการพัฒนานวัตกรรมของตัวเองให้สามารถเข้าไปแข่งขันกับคู่เทียบในหมวดผลิตภัณฑ์เดียวกันในต่างประเทศได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นครับที่ YSS ลงทุนในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างจริงจังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และได้ขยายฐานการวิจัยไปในหลากหลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรป Wealthy Thai ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารของ YSS นะครับ ซึ่งเล่าให้พวกเราฟังว่าแนวทางของ YSS ก็คือประเทศไหนเก่งเรื่องไหนก็จะให้วิจัยและพัฒนาในเรื่องนั้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่เทคโนโลยีการสื่อสารสามารถทำให้เราทำงานร่วมกันจากหลากหลายที่ทั่วโลกได้ ทีมวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของ YSS นะครับ ถึงจะอยู่ต่างที่ในหลากหลายประเทศ แต่ทำงานเป็นทีมเดียวกัน เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันให้ตอบโจทย์ความต้องการในตลาดมากที่สุดครับ และนั่นจึงเป็นที่มาครับที่ทำให้โช้คอัพของ YSS สามารถแข่งขันอยู่ในตลาดได้อย่างแข็งแรง เพราะว่า YSS เข้าใจถึง demand ในตลาดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ได้อย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารของ YSS ครับได้เล่าให้ Wealthy Thai ฟังว่าการจะพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ไม่มีวิธีไหนดีไปกว่าการเป็นผลิตภัณฑ์ที่นักแข่งระดับโลกเลือกใช้ในการแข่งขันครับ เพราะนั่นจะเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าในสถานการณ์ที่ต้องการขีดความสามารถของโช้คอัพแบบ performance สูงที่สุด YSS ก็สามารถอวดศักยภาพในสนามแข่งระดับโลกได้ ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ YSS จริงจังกับทิศทางนี้ โดยได้มุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ High Performance Racing จนสามารถเป็นแบรนด์ที่นักแข่งระดับโลกเลือกใช้ในการลงสนามจริง และคว้ารางวัลมาอย่างมากมายอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการ World Super Sport สามร้อย ต่อเนื่องติดต่อกัน สี่ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการแข่งขันรายการ ซี ไอ วี Italian Championship ในรถ Ducati วี โฟร์ อาร์ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งยังมีรายการ World Super Sport หกร้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยครับ ความสำเร็จนี้ของ YSS นะครับจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่านี่คือแบรนด์ไทยที่สามารถขึ้นไปแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ และแน่นอนครับว่า YSS ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การพัฒนาผลิตภัณฑ์โช้คอัพสำหรับจักรยานยนต์แต่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า YSS ก็ได้เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์โช้คอัพสำหรับรถยนต์อย่างจริงจังอีกด้วยครับ โดยในปัจจุบัน YSS มีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมยี่ห้อรถยนต์และจักรยานยนต์มากมายในตลาดนะครับกว่า สามพัน รุ่น โดยสินค้าที่เกี่ยวข้องกับระบบกันสะเทือนมีมากกว่า แปดพัน รายการ ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายครับ ความพยายามที่ไม่เพียงแต่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เดิมให้ดีขึ้น และยังออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนี่เองนะครับที่ทำให้ YSS มียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งในไทยและต่างประเทศครับ โดยเร็วๆนี้นะครับได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Expert เป็นโช้คอัพระดับ High End ที่ให้ประสบการณ์เหนือกว่าทุกการขับขี่ โดยมีจุดเด่นสามารถปรับ Compression และ Rebound ได้ถึง สิบสอง ระดับอีกด้วยครับ และแน่นอนนะครับว่าในฐานะที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่การเป็น IPO น้องใหม่ เชื่อว่านักลงทุนหลาย ๆ ท่านคงจะมีคำถามในเรื่องของผลประกอบการ ซึ่งแน่นอนครับ YSS มีผลประกอบการที่น่าสนใจอยู่มากมาย อย่างแรกเลยนะครับคือ YSS มียอดขายที่มั่นคงแม้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการกระจายตัวของรายได้ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าตัวเลขผลประกอบการนั้นก็คือสัดส่วนของรายได้ครับ คงจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับ เวลาที่บริษัทเข้ามาสู่กระบวนการ IPO มักจะมีเป้าหมายในการระดมทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการไปทำตลาดในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นไปทำตลาดในภูมิภาคก่อน แล้วต่อยอดไปสู่ทวีปอื่นๆครับ แต่ YSS ในวันนี้นะครับที่เตรียมตัวเข้าสู่การเป็น IPO ในเซตนั้น มีสัดส่วนรายได้จากตลาดต่างประเทศกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โดยเป็นตลาดยุโรปถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่ก่อนเข้า IPO YSS ก็เป็นบริษัทไทยที่มี global footprint ที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ตอกย้ำโดยการมี Service Center อยู่ในยุโรปถึงกว่า ร้อย แห่ง และรางวัลผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แน่นอนว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่กำลังมองหาบริษัทที่มีสัดส่วนรายได้ไม่ขึ้นกับ demand ในประเทศแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เราเชื่อว่า YSS จะต้องเป็น IPO น้องใหม่ที่คุณให้ความสนใจอย่างแน่นอน ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งนะครับคือทิศทางในการทำธุรกิจของ YSS ครับที่ไม่หยุดนิ่งกับการขายแต่เพียงผลิตภัณฑ์เดิมนะครับแต่ว่ามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆให้ตอบสนองความต้องการของตลาดอยู่เสมอดังที่จะเห็นได้ว่าสัดส่วนรายได้ของโช้คอัพรถยนต์เติบโตขึ้นกว่าเกือบสองเท่าภายในระยะเวลาเพียงแค่สามปีครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับที่นักลงทุนอาจจะมีความสงสัยนั่นก็คือบริษัทที่มีผลประกอบการขนาดนี้มี global footprint ที่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในตลาดมากว่า สี่สิบ ปีอย่าง YSS ทำไมถึงได้เพิ่งจะมาคิด IPO เอาตอนนี้ แน่นอนครับว่าทาง Wealthy Thai เราเองก็สอบถามคำถามนี้กับทางทีมบริหารของ YSS เช่นเดียวกันซึ่งผู้บริหารได้ออกมาเน้นย้ำให้เห็นว่า YSS ยังคงต้องการที่จะพัฒนาและขยายตลาดออกไปให้มากกว่านี้อีกโดยต้องการที่จะขยายตลาดออกไปให้ถึงทวีปอเมริกาเหนืออย่างประเทศสหรัฐซึ่งเป็นตลาดใหญ่และมีโอกาสอีกมากซึ่ง YSS ครับต้องการจะเข้าไปทำตลาดให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในอเมริกาเหนือด้วยผลิตภัณฑ์และการให้บริการในอนาคตครับ ครับและนั่นคือ YSS นะครับแบรนด์ไทยที่สามารถผงาดขึ้นไปแข่งขันในเวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ YSS อวดศักยภาพของสินค้าไทยที่สามารถทำตลาดในต่างประเทศได้อย่างแข็งแรงกว่า สี่สิบ ปีก่อนจะมาถึงวันนี้ที่ YSS กำลังตั้งใจเข้าสู่กระบวนการ IPO พกพามาทั้งความพร้อมด้านการเงิน การผลิต การวิจัย และพัฒนา พร้อมที่จะก้าวเข้ามาสู่การเป็น IPO คุณภาพ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการขยายธุรกิจของ YSS ไปยังตลาดใหม่ๆ ที่ยังคงมี potential อยู่ครับ และหากใครที่สนใจจะร่วมเข้าเป็นส่วนหนึ่งกับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ YSS ในฐานะบริษัทมหาชนนะครับ สามารถติดตามข่าวสารการ IPO ของ YSS ได้ที่ Wealthy Thai ในทุกช่องทางเลยครับ